สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวมี่อัพทั้งหลาย สวัสดีในยามเย็นนะคะ สวัสดีในช่วงหัวค่ำสวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราจะมาตามเรื่องของท่านอ้นกันนิดนึง ก็คงจะต้องมาพูดถึงการลงพื้นที่ของคุณอ้นนะคะมี่ยังไม่ได้พูดเลย โอเค ขอมาพูดถึงคุณอ้นสักเล็กน้อย เพราะว่าตอนนี้ในตลาดหลวงนะคะเขาก็มีการแซะกันนิดนึงนะคะเพราะว่าในสิ่งที่คุณอ้นออกมาแสดงหลายๆ คนก็อาจจะมองว่าเป็นการหิวแสงเปล่า แต่เราเชื่อนะคะว่าในประเทศไทยเรานี้ก็จะมีคนที่รักท่านอ้น แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่คุณอ้นทำอย่างบางคนก็อาจจะบอกนะคะว่า จะเอายังไงกันแน่ ถ้าเขาไม่ช่วยก็หาว่าเพิกเฉย แต่พอเขาช่วยก็หาว่ามาหาแสง มาหิวแสง มาหาเสียง เพื่อนๆจะตอบคำถามนี้อย่างไร รบกวนช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ เรามาดูกันที่ข่าวนะคะ ข่าวบอกว่าท่านอ้นเดินทางถึงจังหวัดเชียงราย ลุยน้ำแจกของทำกับข้าวช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม ท่านอ้นได้เดินทางมาถึงจังหวัดเชียงราย ลุยน้ำแจกของทำกับข้าว ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยตัวเอง จากกรณีในพื้นที่อำเภอเชียงราย จังหวัดเชียงรายได้เกิดสถานการณ์อุทกภัย มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก ทั้งมีหน่วยงานหลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ มีรายงานว่าน้ำสายที่มาในรอบสองนี้น้ำขึ้นเร็วมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ในพื้นที่ไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย พบว่ามีน้ำไหลหลากเข้ามาอีกรอบหนึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมา ในขณะที่ชาวบ้านชุมชนบ้านถ้ำขอความช่วยเหลือ ล่าสุดในวันที่ 13 กันยายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าท่านอ้น ท่านชายวัชเรศรวิวัชรวงศ์โอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้โพสต์ภาพของการเดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย ผ่านทางด้าน Facebook ส่วนตัว เพื่อที่อยากจะช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยตัวของท่านเอง ทั้งนี้ในภาพท่านอ้นได้ขนน้ำขึ้นท้ายรถกระบะ ก่อนที่ท่านอ้นจะนั่งท้ายรถกระบะ และตะเวนนำน้ำและอาหารนั้นไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในจังหวัดเชียงราย จากนั้นก็ได้เดินทางไปทำกับข้าวด้วยตัวของท่านเอง หลังจากนั้นท่านอ้นได้โพสต์ข้อความว่ากลับมาจากเชียงรายหมอดุหลายคน บอกว่าทำไมเดินเท้าเปล่าไม่ระวังตัวเชื้อโรคเยอะวันนี้หมอก็เลยเรียกมาทำการบำบัดด้วย Ozone เพื่อช่วยให้มีการกระตุ้นภูมิต้านทาน และให้มีออกซิเจนในเลือดมากขึ้น คนในตลาดหลวงก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้วยบอกว่าประเด็นคือจะเดินไปไหน นึกว่าจะไปช่วยชาวบ้าน แต่ดูท่าทางจะไปถ่ายเพียงแค่ MV แค่นั้นเอง มีการถอดรองเท้าให้ทาสถือเพื่ออะไร คนอื่นเขาไม่เห็นถอดกันเลย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างเอ่ย โดยปกติทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าหรือว่าจะเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนใหญ่ถ้าจะไปลงพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง เขาจะเตรียมรองเท้าบูทไปเลย เป็นรองเท้าบูทแม่ค้าก็ได้ รองเท้าบูทที่เป็น แบบพิเศษลุยน้ำท่วมก็มี หรือบางคนใส่เป็นชุดหมีเลยด้วยซ้ำแต่ว่าคือคุณอ้นก็ทราบอยู่แล้วว่าตัวเองจะไปจังหวัดเชียงรายจะไปช่วยน้ำท่วมอ่ะ แต่ทำไมคุณอ้นใส่รองเท้าผ้าใบไปเราก็งงมาก หรือว่าจะบอกว่าตัวเองไม่ทราบมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้อะนะ มันก็เลยทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกสงสัยว่า เขาไม่ทราบจริง ๆ หรือเขาต้องการจะทำให้คนอื่นเห็นว่า ท่านทรงทำงานหนักเพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทยโดยไม่คำนึงถึงตัวเองว่าตัวเองนั้นจะเจ็บป่วย หรือว่าขาจะมีปัญหาเชื้อโรคอะไรทำนองนี้ เรารู้สึกแปลกใจมาก ในความคิดเห็นของใครหลาย ๆ คนในตลาดหลวงนะคะ เขาก็บอกว่าอย่างนี้จะมีชาวเขามาแอบถ่ายไหมคะ อะไรคือการลงจากเรือลำหนึ่งแล้วไปขึ้นอีกลำหนึ่ง เพื่อที่จะถ่ายภาพมาแบบนี้ก็ได้หรอ เพราะว่าจากภาพที่มันออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามีข้าราชบริพาร มีทหารมีคนคอยรับใช้คอยขนาบ คนก็เลยมองว่าสรุปแล้วจะไปเอาเพียงแค่ MV หรือว่าจะไปช่วยเหลือประชาชนกันแน่ ไม่ได้ไปช่วยเหลือแถมยังไปเป็นภาระให้กับเขาด้วย ไปช่วยเหลือประชาชนหรือว่าไปสร้างภาพ เพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีความพร้อม ไม่ได้มีศักยภาพในการที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น เดินเหินก็ดูทุลักทุเล อุปกรณ์ในการยังชีพหรือว่าในการเดินเท้าเข้าไปตัวเองยังไม่พร้อมเลย แล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้อย่างไร นี่มันคือการตลาด นี่มันคือการ PR ชัดๆ แปลกมากทำไมต้องมีพวกหัวเกรียน คอยถือรองเท้าให้ด้วย มีคนคอยถ่ายรูปซ้ายขวาหน้าหลัง ดูจากรูปแล้วทุลักทุเลมาก ทุกคนลงเดินเพื่อที่จะลุยน้ำ แล้วก็ต้องเข็นเรือให้กับท่านอ้นนั่ง พอไปต่อไม่ไหวก็ต้องพยุงเดินลงไปในน้ำปิดท้ายด้วยการนั่งเอาผ้าเย็นเช็ดโคลนที่ติดขา สรุปแล้วจะไปเพื่ออะไร ในเมื่อตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้ในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน ถ้าพูดอย่างเป็นกลาง สมมุติว่าเราจะไปท่องเที่ยวที่ไหน สมมุติว่าเราจะไปทัศนศึกษา เราจะไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีสังเกตไหมคะว่าครูจะบอกให้เราเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าอะไรใส่เสื้อผ้าลำลองใส่รองเท้าผ้าใบนะเดี๋ยวเราจะต้องไปวิ่ง ต้องเตรียมเสื้อกันฝนไปนะเพราะว่าเดี๋ยวฝนมันจะตก แต่ว่าในเคสเนี้ย คุณอ้นตั้งใจที่จะนั่งเครื่องไปจากกรุงเทพเพื่อที่จะไปช่วยเหลือเขาแต่คุณอ้นไม่เตรียมพร้อมในเรื่องของรองเท้าบูทหรือว่าอะไรเลยโอเคคุณไม่ต้องเตรียมไปจากที่กรุงเทพก็ได้แต่คุณไปซื้อหาที่นั่นเอาเรามั่นใจว่าคุณอ้นเนี่ยไปพร้อมกับทีมงานไปพร้อมกับข้าราชบริพารแน่นอนอะ แต่กลายเป็นว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยมันดูทุลักทุเลมากเหมือนในตลาดหลวงที่เขาคุยกันเลยสรุปคนก็เลยมองว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับเหมือนเวลาที่เราวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองอันนี้เราพูดกันอย่างยุติธรรมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักการเมืองแล้วทำแบบนี้เราก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันเราไม่ได้หมายถึงว่าเราจะมานั่งจับผิดคุณอ้นแต่เพียงคนเดียวนะ ถูกไหมคะเหมือนที่ผ่านมาก็มีคนจับผิดทักษิณน้ำไม่ได้ท่วมสูงเลยแต่คุณไปเกณฑ์ให้ชาวบ้านเนี่ยลงไปนั่งในเรือท้องแบน นั่งกันสองลำเลยนะแล้วก็นั่งกันหน้าสลอนเลยทั้งที่ว่าน้ำมันท่วมเพียงแค่หลังเท้าอ่ะกลายเป็นว่าให้ชาวบ้านเนี่ยนั่งในเรือท้องแบนทั้งสองลำแล้วก็นั่งเหมือนชันเข่านั่งฟังรอความช่วยเหลือจากทักษิณแล้วทักษิณก็หน้าตาเคร่งเครียดเลยนะ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่จำเป็นเลยเขายืนคุยกันก็ได้ นี่ก็คือการจับผิดในลักษณะเดียวกันอันนี้ไม่ได้เป็นอคติแต่อย่างใดนะคะแต่ว่าในตลาดหลวงเขาก็พูดคุยกันมันก็มีเหตุผลไงว่าแล้วคุณจะไปเพื่ออะไรในเมื่อคุณไม่พร้อมคุณไม่มีศักยภาพ ในทำนองเดียวกันถ้าสมมติว่าเวลาที่เขาออกค่ายหรือว่าตอนที่มีสึนามินี่ก็ใช่นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณจะไปช่วยเขานั่นหมายถึงว่าร่างกายคุณต้องพร้อมอุปกรณ์คุณก็ต้องมีสมมุติว่าคุณไม่มีไปจากที่นี่โอเคไปถึงคุณก็ไปหาซื้อหรือว่าคุณก็ไปจุดที่เขาประชาสัมพันธ์ขอแบ่งปันมามีถุงมือไหมมีรองเท้าอะไรไหมแต่ว่าระดับคุณอ้นน่ะ ไม่เชื่อว่าเขาน่าจะรู้นะรวมทั้งข้าราชบริพารหรือว่าพวกทหารอะไรที่คอยอยู่ข้างกายเขาอะ ที่จริงน่าจะมีการตระเตรียมให้กับคุณอ้นในการไปลุยน้ำดีกว่าที่จะกลับมาแล้วก็ต้องมาเจ็บป่วยจากการที่ไปลุยน้ำสกปรกอีก ก็มีคนแซวด้วยว่าเทปที่สร้างกับร่างที่เป็นที่เห็นณหน้างานที่มีการลุยน้ำช่างดูขึงขังอะไรเช่นนี้แต่เหตุการณ์จริงๆที่อยู่หลังกล้องก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่เอาจริงๆแล้วคนที่เขาไม่อยากใส่รองเท้าบูทถามว่ามีไหมมันก็คงจะมีนะบางคนมีความรู้สึกว่าลุยไปเลยเนี่ยมันคล่องตัวมากกว่าอันนี้เราเข้าใจ คือมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสูตรเดียวกันตายตัว แต่ว่าคือไม่อยากจะให้ทุกคนได้ดูว่าศักยภาพของคุณอ้นน่ะอาจจะไม่ใช่แบบนั้นไง เพราะว่าคนที่กล้าลุยเนี่ยคือส่วนมากมักจะเป็นคนที่ถึงลูกถึงคน ปกติเป็นคนขาลุยอยู่แล้วเข้าป่าเดินป่าอะไรแล้วก็มีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างเนี่ยแข็งแรง แต่คุณอ้นน่าจะไม่ใช่ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวนะคะ เพราะว่าตอนที่มันมีเหตุการณ์ของการน้ำท่วมมีเพิ่งจะได้ดูข่าวอยู่คลิปหนึ่งที่มีคุณป้าคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่ในวัย 57 หรือยังไงเนี่ยแหละ ก็คือเขาไปที่จังหวัดพะเยา ไม่ได้เป็นคนพะเยาแต่ไปพะเยาหรือยังไงเนี่ยแหละ แล้วไปโอนเงินให้กับลูกชาย แล้วตอนเดินกลับนะคะ น้ำท่วมเหมือนกันอยู่ๆเนี่ย เดินแล้วลงไปในคูน้ำเฉยเลย คูน้ำแล้วไม่ได้มีการปิดฝาท่อหรืออะไร ทีนี้พอลงไปแล้วเนี่ยมันน้ำในท่อเนี่ยคือแรงมากแล้วก็ดูดหายไปเลย คือไม่สามารถช่วยได้ อันนี้แหละคือสิ่งที่มี่พยายามที่จะพูดว่าเนี่ยแหละคือปัญหาที่มาจากน้ำท่วมเนี่ยมันมีอะไรที่อันตรายแฝงอยู่เยอะ ไม่ว่าจะเป็นฝาท่อที่ไม่ได้ปิด หรือว่าเหล็กเส้น หรือว่าเศษแก้วหรืออะไรก็ตามที่มันจะนำพามาซึ่งอันตราย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนเขาก็จะเซฟเอาไว้ก่อนด้วยการใส่รองเท้าบูทอย่างน้อย ขามันก็จะได้ มีอะไรรองรับบ้างนะคะ นี่คือมี่ถึงได้บอกว่ามันเป็นเหตุผลเบสิกเลย แต่การที่คุณอ้นไปแบบเดี่ยวๆ หมายถึงว่านั่งเครื่องไปแต่ว่าไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรเลย มันก็เลยทำให้คนสงสัยว่าสรุปแล้วคุณอ้นไปเพื่ออะไร หรือว่าคุณบินไปแล้วคุณก็อยากได้ภาพ MV ด้วยการที่ว่าลงไปลุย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 ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็กลับอะไรแบบนี้หรือเปล่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะมี่ก็เก็บมาเล่าให้ฟังจากตลาดหลวงด้วย แล้วก็จากข่าวการประชาสัมพันธ์ด้วยว่าคุณอ้นนั้นเดินทางไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงราย แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่นะคะ สิทธิ์ขาดก็อยู่ที่ทุกคน อยากให้ทุกคนได้รับฟังข่าวแล้ว แล้วก็แสดงความคิดเห็นส่วนตัวของตัวเอง เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่กับการลงพื้นที่ของคุณอ้น อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ